ชื่นใจไหมจ้า บอกเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวลอนี่ละน้องผู้หญิงหน้าเออ
พี่อีทเหรอ พี่อีทให้ให้คนอื่นถ่ายพี่อีทเข้ามา เออพี่อีทต้องเข้ามาแล้วล่ะ
เพลงส่งท้ายครับส่งท้ายหนึ่งเพลงนะฮะนะฮะมาจากสังกัดไทดอนมิวสิกนะครับ
What do I believe in? I don't think I know anymore. Tell me there's a reason. Was there ever anything more? Have I what I've been looking for? It's all a
ถ้าแค่จริงๆจริงๆวิธีเก็บก็คือเก็บง่ายๆม้วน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 เลย
อ่าใช่ผมก็กะว่าอย่างนั้น
เอาถุงถุงทำถุงให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะว่าถุงที่มันให้มาเนี่ยมันคือ
พื้นมันถอด ใช่มันพื้น ถ้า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 พื้นอ่ะถ้าเกิดผมไปอย่างนี้นะถ้าตรงไหนที่แบบโอ้โหหมอกจัดหรือว่าเปียกนะ
อืม
ผมบอกได้คำเดียวเลยถุงดำอ่ะ เอาพื้นอย่างเดียวใส่ถุงดำ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็อันเนี้ยต่างหาก
อืม
ผมไอรอนแมนอ่ะผมก็เต็นท์ข้างอ่ะคืนนึงอ่ะ
เพราะถุงมันถุงมันที่มันให้มามันมันพอดีไง เวลาเรามาม้วนม้วนใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ หาต้องหาถุงใหญ่ๆใส่
มันใส่เข้าเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใส่เข้าเหมือนเดิมไม่ได้
ในงานยังมีการออกร้านนะครับทั้งร้านอาหารและก็อุปกรณ์แคมป์ด้วยกันหลายร้านมากๆทุกคนที่มาในงานนะครับต่างใช้เวลาว่างๆหลังจากอาบน้ำทานข้าวกันเรียบร้อยก็มาเดินช็อปกันได้ของถูกใจบ้างไม่ได้ถูกใจบ้างก็คะเข้ากันไปนะครับ
We create infinite figure eight, every we relate infinite figure eight, all it is.
อันนี้
ชื่นใจพี่
อืม
เดี๋ยวเอ่อตั้งแต่หกโมงเย็นไปเนี่ยจนประมาณสามทุ่มเดี๋ยวก็จะมีคนมาตรวจ
อ๋อ คนมาตรวจหมายถึงทางราชการใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่ามันมีมาตรการไง
อืมอืมอืม ก็เราก็ทำ distancing อยู่แล้วปกติอยู่แล้วอันนั้นนะเหลิมนี่หว่า
ใช่ นี่ยังไม่มีโอกาสไปหาครบทั้งหมดนะเนี่ย
ยังยังนี่ยังยังพี่ก็ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย
พอดียุ่งๆกับลูกค้ามาตลอด เลยยังไม่ได้ไปหาใครโซนนี้ยังไม่ได้ไปหาเลยเนี่ย
เออ อันนี้ก็รถจิ๊บใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อสองคันเลยมาสองคันเลย
อันนี้เอามาให้ดูเรื่องการเดินสายไฟการโซล่าเลย
อ๋อ
อันนี้ก็เอามานอนขายของ
อืมอืม
ได้รับการตอบรับดีพี่
เออ
ชื่นใจ
ดีดีดี
นี่ครั้งแรก
อืมสวัสดีพี่เหลิมก่อน
ครับ
พี่เหลิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอฟ
น้องใหม่ครับน้องใหม่น้องใหม่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหมานานแล้วถึงนานแล้วเหรอพี่
อาหารครับถึงแต่เมื่อวานแล้วพี่
อ๋อ
อาหารดีดนตรีไพเราะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาหารดีดนตรีไพเราะ
วันนี้พากุ๊กมาด้วยป่ะ
นี่ครับ
โอ้โห
เนี่ยคนนี้เชฟเชฟ
ว่าแล้วว่าแล้ว
เชฟจำกลุ่มครับ
เออถ้าถ้าคนนี้มาแล้วสุดยอดละ
ต้องมางานวัดกันเราต้องมา
แต่จะต่างกันถ้าเร่งไฟอ่ะเนื้อมันจะแห้งแห้งเร็วอ่ะแต่แต่พวกนี้เนื้อเนื้อมันจะฉ่ำฉ่ำในเนื้อตัวมันอ่ะพอเราตูดครับต้องดูตูดก่อน โอ้ย ฟันออกเลย
นี่แหละครับเป็นวิถีชาวบ้านที่ทำกันแบบ
เตาแคม
อนุรักษ์อนุรักษ์ครับ
อบโอ่งเนี่ยเนื้อมันจะยุบเลยอ่ะ
อืม
เครื่องไฟ
ใช่เลยอ่ะ แล้วมันเสมอด้วยนะ
มันมันไม่มันไม่
สีมันสวยนะ
ครับสีมันสวยสีมันเสมอ โอ้แหมดู จับเอาอารมณ์ขึ้นหน่อยครับ ได้ ห้องไหม
ผมกลัวจะหล่นไหม
ทำยากหล่น
อาจจะวางไว้ก่อนที่ทำยากใช่ไหม
นี่เริ่มมีแดนเซอร์มาแล้ว
ใจนักดนตรีค่ะ
ตั๋วเพิ่มแล้ว
ขอเก้าวงได้ไหมครับ
เป็นสี่สิบแล้ว
ได้ค่ะ
แดนเซอร์ไปอ้วกแล้ว
แต่แบบให้กำลังใจนักดนตรีนะคะ เพลงมันน่ารัก
สงสัยผมว่าต้องเอาสโลแกนชมพู่มาใช้แล้วตื่นแล้วอาบน้ำทีเดียวเลย
ฝรั่งพี่ฝรั่งอย่าเล่นให้เหมือนเดี๋ยวเล่นเหมือนเกินไปเดี๋ยวเพลงโดนลิขสิทธิ์
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรายูทูบไม่ได้
เฮ้ยน้าเหลิมหายไปไหนเนี่ยน้าเหลิมอ่ะ
ไปอาบน้ำ
อ๋อ
ไปไหน
เขาจะบอกสามคนให้ผมสามคนรู้ว่าเฮ้ยเขาไปไหน ไหนวะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เราสามพันปีอยู่เอง
Built over time.
ในช่วงเวลาค่ำคืนของวันนี้ทุกคนออกมายืนพูดคุยถึงเรื่องความหลังที่ผ่านมากันและยังแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงกันอีกด้วยนะครับสิ่งแรกที่พูดคุยกันนั้นนะทุกคนยังกล่าวรำลึกถึงพี่ชายที่แสนดีของผมที่จากไปคำสรรเสริญความรักและการให้เกียรติซึ่งกันและกันกับพี่ชายที่แสนดีของผมตราบนิจนิรันดร์นั้นจะตาตึงไปอีกนานแสนนานครับคืนนี้เครื่องดื่มถูกเทแก้วแล้วแก้วเหล้าใครถนัดแบบไหนก็เลือกสรรดื่มกันแบบนั้นได้สบายใจไม่ว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำมะตูมหรือน้ำขิงนะครับที่พี่เหลิมชอบดื่มมากๆก็ถูกเทลงคออยู่ตลอดเวลาการมา meeting ของกล่องไฟจิ๊บจิ๊บครั้งนี้ต้องถือว่าน้องจิ๊บเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเก็บกักพลังงานไว้ในรถอย่างสมบูรณ์แบบมากๆหลายคนที่เป็นลูกค้าก็จะกลายมาเป็นเพื่อนและเป็นมิตรที่ดีต่อกัน วันนี้มีช่างไม้ที่ทำรถ camper เนี่ยมาในงานกันหลายท่านมากๆไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สโลไดไก่ เอส ยู วี โตกาลสินหรือจะเป็นก๊อฟสามพานก็มากันแบบทั่วหน้าเลยนะครับ
This is my love for you. So shout from the city gates. Hear heaven bless this day. Let all the elders say this love is worth the wait. Let go and hear the sound. Pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. If this is my love for you. Let this
นอกเห็นว่าทำกดไฮดรอลิกสี่ตัวยกไปที่รถก็ต้องเป็นแปลง ผมว่าซื้อตัวนั้นผมสั่งว่าเป็นเรือหลานมันก็เป็นเรือ ท่านบอก อะไรเนี่ย จริงๆรถมัน
ใช่ถูกต้อง
เห็นบ่อยยกขึ้น
เคยเคยเห็นอยู่ที่หนึ่ง สามารถปรับแต่งรถได้ตาม ต่างๆมันทำได้ดอก
ต้องย้ำกับตัวเองคอยเตือนกับตัวเองว่าฉันไม่ดี
อันนี้เพลงดังไหมเนี่ย
เพลงดังนะ
ดังอยู่
เพลงใหม่เพลงใหม่เพิ่งได้ยินครั้งแรก
เพลงนี้เพลงนี้เพิ่งออกอาทิตย์ที่แล้วใช่ป่ะ
คนเล่นกีตาร์เขาคนเหนือ ถ้าเพลงเหนือโอเคนะ
รางวัลในคนจังหวัดที่คนร้องได้
ถือว่า ตาย พี่พี่ขึ้นมาเนี่ยทุกคนร้องได้หมด
ไอ้ผู้สำลักควัน
ดนตรีไม่เท่าไหร่เนี่ยเมาเลย
คนหัวเราะปะเนี่ย
ไอ้เมาไว้เหม็นกินปากนี่เนี่ย
โอ้โห พี่พี่มันลงกลางพี่มันพี่มันลงกลางเลย
กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันบทสนทนาเรื่องแล้วเรื่องเล่าถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันนานแล้วสินะที่ไม่ได้เจอกันแบบนี้เชื่อได้โดยไม่ต้องมีใครบอกเลยว่ามีคนเก็บกดอย่างแน่นอน
นะคะ
ยังโอมมันจะ
จอด
จบเลยจบเลยร้องว่าไงบ้างมีเพลงอะไรดัง
คนนั้นเก่งคนนั้นเด็กเด็กโอ้ทำเงินได้เยอะมากเลย
อะไรอมมันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกย
โอ้พี่จิ๊บพี่จิ๊บแบบว่า
ยังยังอยู่ไหมพี่นักร้องคนเนี้ย
ใครยังไม่รู้เลย หลวงพี่พี่บินไม่ไหวนะ
นี่
พรุ่งนี้ตื่นบินไม่ไหวหลวงพี่
เข้าวัดตีห้านี่บิณฑบาตหกโมง
มหาไพวันมหาไพวัน
เออใช่เดี๋ยวยังไม่มีหนวดยังไม่มีหนวด
อย่าดราม่า
เฮ้ยเดี๋ยวขายออนไลน์แม่งเลย
คิดว่าเด้ง
เหตุผลเดียวแหละ
ให้มานั่งนี้เลยดิอยากได้ feel อ่ะ
เฮ้ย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 
ไม่ได้ทำ
ไม่โยกไม่โยกใช่ไหม
<laughs>
เข้าใจความหมายพี่กันแล้ว
ดูแลพี่ด้วยไม่ให้พี่เขาหน่อยดูแลพี่เขาด้วย
บาดบอกอุตส่าห์แบบ
เนียนไม่นอนแล้วพวกมึงไม่สนใจกูอีก
หลับกันแล้วขอขอพับกันแล้ว
แกล้งพี่บัตรแกล้ง
เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป
ใจฉัน เปรียบเธอดังเส้นสายลม
เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
ถ้ามีดราม่าเรื่องเสียงเสียงดัง ก็อ่าน
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม
เราจะไปทำอะไร
โอกา
เราจะให้เรามา
สของผู้ข้า
รอบหน้า
รับรู้ไว้เออ
Miles and miles on the clear blue sky. We drive straight as an arrow fly. No dreams to chase tonight. We've got time to waste, let's waste it right.
เมื่ออรุณสวัสดิ์ยามเช้าต่างตื่นขึ้นมาแต่เช้ากัน ทั้งๆที่เมื่อคืนนี้นอนดึกมากๆ อากาศตอนเช้านี่สดชื่นมากๆเลยครับ แดดทอแสงอ่อนๆ น้ำค้างเกาะเต็มใบหญ้า ลมพัดเข้ามากระทบตัวอยู่ตลอดเวลา รู้สึกได้เลยว่านี่คือหน้าหนาวเริ่มเข้ามาเยือนแล้ว สนามหญ้าที่นี่ได้รับการตกแต่งอย่างดี ต้นหญ้าเนี่ยขึ้นสม่ำเสมอกันมาก เสียอย่างเดียวตรงจุดล้างจานมีน้อยไปนิดนึง หลายคนนะครับทยอยเก็บของกันแล้วนะครับ ถ้าใครที่ไม่รีบร้อนเร่งรีบไปไหน ก็ยังนั่งชิลๆกับธรรมชาติแบบนั้นต่อไป
We got time to waste, let's waste it.
สามสี่พันบาท
ไม่ดีเลยไม่ดีแล้วไม่ใช่ดิแรงแรงมากเลยมันจะเป็นเร็ว
ไอ้แอบถ่ายกันแบบนี้ได้ไง ยิ้มสิจะได้มีรูป
หลายคนเก็บของเสร็จหลังจากร่วมกันถ่ายรูปหมู่เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็มาถึง นั่นคือการเดินทางกลับ ทิ้งไว้แต่ความทรงจำที่ดี ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสมานอนที่คาเซ่รีสอร์ทที่บ่อวิน เมื่อคืนใครดื่มน้ำเก๊กฮวยไปมากก็อาจจะกลับบ้านไม่ไหว นั่นไม่ใช่เฉพาะแค่คนนะครับ รถก็เป็นเหมือนกัน กลับบ้านไม่ไหวก็ต้องเรียกยานแม่มารับกลับ สัญญากันว่าครั้งที่สองจะมีทุกคนเหมือนครั้งที่หนึ่ง เจอกันปีหน้านะครับ